เฮ้ย
มืออะไรก็ไม่ทำอยู่ตรงนี้
นี่มันไออินโดนี่หว่า
บอกว่าอยากอยากได้รถไม่มีนี้เอ้า
อะไรนะ
จะบอกว่าอยากได้รถไม่มีกระจก
เฮ้ยใครมา
ใครมา เนี่ยไหม
เด็กแว้นเหรอ
เฮ้ยใครเอา โอ้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ลงน้องสายไอ้
เฮ้ยทำไมเขาจอดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ทำไมเขาจอดอ่ะ
ผมพูดตรงๆนะพี่ ใครจะอยู่ก็อยู่ ผมไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ไปแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่นะ
เฮ้ยรอกูก่อนน้อง ไอ พี่ไอ้ไอ้นั้นมันด่าพี่อ่ะผมไม่ได้ด่านะเมื่อกี้
อ้าวผมจะหาเรื่องเหรอวะ
มันไปนู่นแล้วอ่ะ พี่พี่จะไปไหนเนี่ยครับ พี่พี่พี่เป็นอะไรครับ พี่กระตุกแปลกๆนะเนี่ยไปหาหมอไหมครับ เฮ้ยมา นี่ไอ้นี่มันด่าพี่เมื่อกี้
ผมไม่ได้ด่าพี่คนนี้มันด่าพี่เชื่อดูคลิปได้ นี่เขาถ่ายไว้อยู่ไปดูได้พี่ไป ไปดู ไปดูเชื่อผม
อ่ะวันนี้ <laughs> อ่ำอ่ำคนดูเล่นอ่ำคนดูเล่นอ่ะพี่ถือกล้องให้หน่อยตากล้องถือให้
ประเด็นประเด็น เอาเอาดีๆประเด็นก็คือแม่งมาถูกจังหวะด้วย
เมื่อกี้ไม่ใช่นะครับเขาเป็นตากล้องผมนะครับ
ใช่ครับ
มีใครมาอีกแล้วอ่ะ
เอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้อย่าอย่าอย่าตะโกนด่านะถ้าตะโกนโดนจริงนะอันเนี้ย
เอออันนี้โดนจริงนะ
โอเค วันนี้อินโดมาทำอะไรน้อง เห็นไอ้อินโดป่ะพี่ ไม่เห็นไหมเห็นไหม
ครับ
วันนี้อินโดมาทำอะไร
กล้าเล่นครับ
นั่งเล่นอะไรมึงเมื่อกี้มึงยังเปิดคลิปยังจะแว้นอยู่เลย มันบอกว่าก็คือมันบอกว่าอยากได้รถมันขออะไรนะขอพี่ซันซื้อรถให้ไม่มีกระจก
ครับ
รถอะไรนะเวฟเวฟเวฟอะไรนะ
เรียบร้อยสิ
เวฟร้อยสิบ
นี่ไงข้างหลังอ่ะ นู่นนู่น
เวฟร้อยสิบเหรอ
ตรงสเปคอินโดเลยนะ
อ่า
ไปละขอคำนี้แหละ
เฮ้ยมันมันขับเป็นปะเนี่ยพี่มันขับรถเกียร์ไม่เป็นนะ
ดูดิ <laughs> ไม่เป็นไรต้นต้นไม้คอย save ให้
ไม่มีกระจกด้วยที่อินโดติดใจอินโดเลยสเปคอินโดอะไรแบบเนี้ย
ครูโรงเรียนค่อยวะ ครูโรงเรียนค่อยวะ
อ้าวครูจริงเหรอ
มันมาอีกแล้ว
อ้าว
ไปแล้วไปแล้ว
กูอินโดมา
ครูอินโดเฉย อินโดจะไปแว้นรถโดนครูด่าอีกพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรียนมีเรียนไหมเนี่ย
มี
วันศุกร์ด้วยอ่ะมึงโดนแน่วันสุดท้าย
ไม่เป็นไรไม่มีคาบไม่มีคาบ
ไม่มีคาบครูเขา
อืม
อ่ายังแว้นได้โอเคงั้น ขึ้นคล่อมเลย เดี๋ยววันนี้มาฝึกอินโดขับรถนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่รถมันนะเป็นรถผมเอง
ใช่ส่วน
แต่ว่าแม่แม่อินโดจะซื้อรถให้นะอินโดอยากได้รุ่นไหนนะ
เออ รถอะไรวะลืมชื่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเด้งให้
เขาเรียกว่าลีดใช่ป่ะพี่
ใช่รี
ใช่
ลีด อยากได้แบบนั้นเลย มีกระจกไหม
นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนจับไม่ได้
มีกระจก ต้องมีนะไม่มีมึงโดนนะแต่งท่อปะ
ไม่แต่ง
ไม่แต่ง
เดี๋ยวโดนโดนเดี๋ยวโดนเจ้ายึด
ได้ใช่ถูกต้องครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
อย่าอย่าเอาไปแต่งอย่าไปทำอะไรนะแบบขี่เดิมๆดีกว่าครับเดี๋ยวโดน
นะครับอีกอย่างนะ
จ่าบอสไล่
ไม่มีตังค์ด้วย
ใช่ไม่มีตังค์แต่ง
ไม่มีตังค์แต่ง คนอื่นแต่งไม่เหอะผมไม่มีตังค์
มึงไปแต่งรถแต่งอะไรมึงโดนจ่าบอสไล่จับนะเขาจับมึงถึงบ้านเลยนะ
ใช่ ใช่
กลัวไหม
กลัวครับ
รู้จักจ่าบอสไหมเนี่ย
ไม่
อ้าว ก็คือผมมีกฎนะครับแล้วก็ผมบอกน้องมันว่าห้ามขับเกินยี่สิบ ถ้าฝึกขับใหม่ๆห้ามขับเกินยี่สิบเลยเพราะมันอันตรายสำหรับเด็กกระโปรงแบบนี้ อ่าลองลองแบบไปตรงนู้นนะอินโดไปตรงนู้นนะมึงเห็นป้ายตรงนั้นไหมอ่ะป้ายป้ายโฆษณารถอ่ะ
ไหนวะ
มึงขับวนมาดิ เฮ้ยมึงขับด้านซ้ายดิ เลนซ้ายอ่ะ เออเอาขาขึ้นด้วย มันขับเป็นไหมน่ะพี่ ดูมันขับเลนกลางอ่ะ
มันไปอยู่ประเทศไหนมาเหี้ยขับรถเลนกลาง
มันอยู่อเมริกาปะวะ มันขับเลนกลางอ่ะอันตรายนะแบบนี้ห้ามขับตามนะครับ ไม่ว่าจะขับถนนไหนทุกคนต้องขับเลนซ้ายนะอันนี้คือ คือกฎหมายนะครับทุกคนไม่งั้นมันชนกันแน่นอนวนมาวนมาวนมา เออ เฮ้ยมันเลี้ยวเป็นป่ะนะพี่ดูดิเฮ้ยมันเลี้ยวเป็นป่ะ เฮ้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวได้มันเลี้ยวได้ว่ะ เออ เดี๋ยวมันขับตรงไปนู่นเลย ไปนู่นเลยไปนู่นเลย ขับไปขับไปนู่นเลยนู่น แล้วก็เลี้ยวมา มึงเห็นตรงรถคันแดงๆไหมมึงก็เลี้ยวมา ขับไปดิ
แล้วเรียงแล้วเรียง
เอามึงจะเลี้ยวมาทำไมเนี่ย
อย่างที่บา
เอากลัวครูเฉยเลย รถรถรถครูมึงเหรอ
อืม
โอ้ยโดกระจอกมากเลยกลัวครูเฉยครูจะด่ามึงทำไมมันเลิกเรียนแล้วน้อง มึงกลัวครูสมัยพี่ไม่ไม่เคยกลัวนะครับ เพราะว่าสมัยพี่ไม่เคยขับรถ
ครูโดนครูโดนครูฟาดตี
ใช่ ลืมไปแล้ว ดูมันเลี้ยวพี่ดูมันเลี้ยวมันจะเลี้ยวได้ไหมอ่ะ มานี่พี่มานี่ ดูดูมันเอ้ยยึกยักยึกยัก ยึกยักว่ะ เอ้าครูครูมาพอดี เฮ้ยได้ว่ะ พรุ่งนี้โดนปะไม่ไม่โดนหรอกมึงขับไม่ไม่เกินยี่สิบไม่ใช่หรอฮะมึงขับไม่เกินยี่สิบ เอาดับรถทำไมขับดีดิ ครูมึงขับไปแล้วว่ะ ไม่มีใครเห็นแล้วน้องไม่มีใครฟ้องแม่มึงแล้ว ขับไปเลย
<laughs> ออกตัวซิงเลย
ขับไป กูฟ้องแม่มึงเนี่ยมึงขับเกินยี่
ได้ว่าขี่ไปรับสาวอะ สาวซ้อน
เออมันมันจะขี่ไปรับสาวเดี๋ยวลองถามมันดูก่อน แต่ถ้าเป็นเราถ้าเรามีรถเราจะขี่ไปไหนอะพี่
<laughs>
ขี่ไปไปไปดูหนังไปนี่ไงไปเลย
เดี๋ยวไปดูหนังไป
อำนาจเจริญมีโรงหนังแล้ว
ใช่
ถ้าอินโดมีรถอินโดจะเอาสีอะไร
ชมพู
ชมพูเพราะอะไรอ่ะ
หยอกหยอก สีดำพี่
เพราะอะไร สีดำ
ใช่
สีดำเฟี้ยวๆเลย
ใช่ถ้าถ้าถ้ามันเปื้อนจะไม่มีใครเห็น
อ๋อ ทางนี้แสงได้ปะพี่
ได้ได้
แล้วแบบมีรถแล้วมึงจะเอารถไปไหนอ่ะเอาไปแบบเอาไปเที่ยวไหนเอาไปรับสาวเอาไปเรียนเอาไปอะไรแบบเนี้ย
เอาไปซื้อม้า
ฮะ
ไม่มีอะไรพี่เออเอาไปซื้อขนม
โตขึ้นอยากเป็นอะไรโด
เป็นไรใช่ปะ เป็นคนพี่
อ้าวก็นึกว่าอยากเป็นเด็กแว้น เห็นบอกอยากได้รถไม่มีกระจก
เป็นคน
อ่ะขับไปขับไปน้อง
โอ้ยเดินต่อเนี่ย
ผมว่าเราต้องมี challenge ให้มันเวลาฝึกมันขับให้มันฝึกปะเนี่ยตรงกันแทนาเนี่ยขี่ไปตรงนั้นเลยเนี่ย
ลงกันแท้นะ
ขี่ไปตรงเนี้ยมันจะขับได้ผมว่ามันต้อง
บ่น่าได้มือใหม่
มันต้องขาแข็งนะถ้าขับแบบเนี้ย ตอนนี้ขามันยังอ่อนอยู่นะครับ ข้อมือมันก็ยังอ่อนอยู่เพราะว่ามันการขับรถมันต้องมีข้อมือแข็งๆถึงจะแบบทำแบบนี้ได้นะครับ
มีฮะเฮ็ดจั่งใดนะ วิธีฝึกต้องเฮ็ดจั่งใดข้อมือ
ข้อมือแข็งๆนะอันนี้เล่นกล้ามวิธีเล่นกล้ามพี่มันจะมีอาวุธเล่นกล้ามมันอยู่
อ๋อ
แบบนี้ก็มี
เฮ้ยเฮ้ย
อาวุธแบบไม่มันจะเป็นแบบดัมเบลอย่างนี้พี่เราทำแบบนี้มันจะแบบฝึก
อ๋อ
กล้ามปีกแขนปีกปีกข้อมือ แล้วก็อ่าดัมเบลอีกอันนึงนะครับเป็นการกำแบบแบบนี้นะครับ เหมือนกัน มันจะเป็นดัมเบลรุ่นใหม่สั่งมาจากจีนนะครับ เฮ้ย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 
เว้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่เห็นเลยแป๊บเดียว
เฮ้ยตามมันไปหน่อยพี่ พี่ขี่รถตามมันไปหน่อย
ขี่ตามไปเลย
อุ้ยมันไปทางแดงนั่นน่ะ กูบอกว่าไปอย่าไปทางแรงแดงไอ้สัตว์กูเพิ่งกูเพิ่งล้างรถมา
แม่ง ล้างรถนะ
ตัวแรงออกลง เอาแล้วมันไปไหนอ่ะให้
ยังเร็วสุดอยู่นะครับมาตินหนึ่ง สามสิบเอ็ด ห้าครับผู้นำ จ่อหลังเข้ามาครับบานนิดนึงครับบัญญาย่าจ่อติดมาตินเข้ามาแล้วลงเนินมาเปิดลายออกไปครับ ตัดเข้าในท่านผู้ชมบัญญาย่า
บอกแต่กูห้ามขับเร็ว โอ้โห ดูดิ โอ้โห บอกว่า บอกผมว่าห้ามขับเร็วอ่ะคุณดู ดูสิ มันไม่ได้นะใช่ไหมพี่
ใช่
ไม่จะฟ้อง จะฟ้องนะ
ก่อนได้ป่ะ มันกระโปงอ่ะ รถพี่แรงกว่าน้อง แต่ไม่ควรทำตามนะครับเมื่อกี้พี่หมอบ
พี่บอกว่าอะไรนะพี่
ไม่ควรทำตาม ใช่ไม่ควรทำตาม เฮ้ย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  เลนซ้ายดิห้ามไปเลนกลางเห็นแม่อินโดบอกจะซื้อคันแบบนี้ให้อ่ะ ใช่ป่ะพี่ คัน
แม่น
บิดยังไงวะ
สีนะเดี๋ยวผมส่งส่งขึ้นให้ดู แม่อินโดจะซื้อคันนั้นให้นะครับเห็นเฮ้ยอินโดจะไปใส่เกียร์เล่นดิ เฮ้ยสับเป็นว่ะมีสับเดินสับสับถอยว่ะ
ว่าแต่สตาร์ทยังไง
มึงไปแอบขับมาใช่ไหมเนี่ย
สตาร์ทยังไง
นี่ไงสตาร์ทขาดิสตาร์ทขวามือ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าสตาร์ทนะ
อยากลอง
ไหนมึงลองสตาร์ทรถดิ
โอเคพี่
สตาร์ทด้านขวามือขวามือ
อ๋อโอเค
อ่ะไม่สตาร์ทรถดิ กูบอกว่าด้านขวามึงรู้จักด้านขวาไหมเนี่ยไหนไหนซ้ายไหนขวามึงลองยกมือขึ้นดิอ่ะซ้ายมือ ขวามือด้านนี้ดิด้านนี้ด้านที่มึงเอา
อ๋อโอเค
สตาร์ทรถดิ สตาร์ทรถ
อ๋อ
สตาร์ทรถสตาร์ทรถไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้รถ สตาร์ทรถอ่ะสตาร์ทขา อ่ะ มึงไหวไหมเนี่ยมึงมีมึงมีแรงสตาร์ทไหมเนี่ย เออถูกต้อง เอาดิไปจอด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 
เฮ้ย
อ๋อขาตั้งก็ไม่เอาขึ้น
เอ้า <laughs> เฮียลากใส่เด็กแว้นนี่หว่า
ผมว่ามันไม่ได้อินโดอ่ะมันขับรถคันไม่ได้ รถเกียร์นี่
<laughs> ลากเกียร์แบบ
อี พี นี้ อี พี แรกเลยเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายคลิปให้ดูทุกวันนะครับ อี พี นี้ก็เอ้ยน้ำกู
อ๋อโอเคลืม
วันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ยังไม่ค่อยคล่องมือใช่ไหม เดี๋ยววันหน้ามีใหม่นะครับเดี๋ยวจะฝึกมันทุกวันเลยแล้วก็ถ่ายลง นะครับผม
อันนี้แล้วกล้องมาเนี่ย แม่ผมขัดเลยอ่ะไอ้คุย คุย ปิดคลิปดิเหี้ย